อึ้งทั้งแผ่นดินถึงความสง่างาม พระราชินี สุทิดา หวังโฮ่ว และในหลวงรัชกาลที่ 10 เยือนจีน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ นี่คือเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ เบื้องหลังความสัมพันธ์ระดับมหาอำนาจที่ถูกเชื่อมโยงด้วยหัวใจ และความสง่างามที่ไร้ที่ติ วันนี้เราจะเจาะลึกไปถึงปรากฏการณ์ที่ทำให้คนจีนนับล้านต้องตกหลุมรักสุทิดาหวังโฮ่ว ท่านคือราชินีแห่งสยามประเทศ ผู้ซึ่งทุกย่างก้าวในแผ่นดินมังกรถูกจับตามองยิ่งกว่าดาราฮอลลีวูด ทำไมชาวจีนจึงเรียกขานพระองค์ว่าหวังโฮ่วอย่างเต็มปาก ทำไมทุกชุดที่ทรงถึงถูกยกย่องว่าเรียบหรูโก้สง่างามที่สุดในโลก แม้จะต้องทรงฉลองพระองค์ในโทนสีแห่งความอาลัย แล้วทำไมผู้นำสูงสุดของจีนอย่างประธานาธิบดี สีจิ้นผิงถึงถวายพระเกียรติสูงสุดด้วยการประกาศถึงปีทองแห่งมิตรภาพที่มีพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลาง เตรียมตัวดำดิ่งสู่เรื่องเล่าของพระราชินีสุทิดานั้น ผู้ทรงใช้บุคลิกภาพที่อ่อนโยน ฉลองพระองค์ที่เหนือชั้น และพระปรีชาสามารถที่รอบด้าน พิชิตหัวใจประชาชนจีน และเขียนบทใหม่ของความสัมพันธ์ไทยจีน ให้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าคำว่าพี่น้อง คุณผู้ฟังต้องฟังต่อจนจบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าความสง่างามที่แท้จริง มีพลังอำนาจแค่ไหน การเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี จึงมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าพิธีการทางการทูตทั่วไป มันคือการตอกย้ำสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้ ให้ยั่งยืนสืบต่อไปในยุคปัจจุบัน เพราะความสัมพันธ์ของเราไม่ใช่แค่ทางการเมือง แต่เป็นความผูกพันดุจญาติมิตรที่จีนเรียกอย่างซาบซึ้งว่า จงไทย อี้เจียชิน ไทยจีนใช่อื่นไกล ทั่วทั้งแผ่นดินจีนต่างเฝ้ามองการเสด็จครั้งนี้ด้วยความสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายตาของมหาชน ชาวจีนนั้นจับจ้องไปที่พระราชินีสุทิดาอย่างไม่วางตา ซึ่งกลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลจีนหนักมาก เพราะทุกคนกล่าวขวัญถึงความสง่างามและงดงามของพระราชินีสุทิดาจากประเทศไทย ในโลกออนไลน์ของจีน โดยเฉพาะ เวนหัวเรดนอ ติ๊กต็อกตัวอิน ข่าว Today News และ VZ Channel กำลังพูดถึงการเสด็จเยือนของทั้งสองพระองค์อย่างคึกคัก โดยเฉพาะพระราชินีสุทิดา ซึ่งถูกชาวจีนกล่าวถึงด้วยความรักและชื่นชมอย่างท่วมท้น พวกเขากล่าวว่า ไทกัวหวังโหชี่จือ ไทห่าวเลอ ชื่อเจินจิ้ง เต๋อตงฟองโยยา แปลว่า ราชินีแห่งประเทศไทย มีอุปนิสัยที่งดงามมาก พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของความสง่างาม แบบตะวันออกที่แท้จริง อีกทั้งยังชื่นชมว่า ไทกัวฉวนทง ฝูชื่อไถ่เมื่อยเลอ หวังโหฉวนจี้หลาย เซี่ยงหัวจงเลน ชุดไทยสวยงามมาก เมื่อทรงสวม สมเด็จพระราชินีดูเหมือนเป็นภาพในภาพวาด และสิ่งที่น่ารักที่สุดคือคำกล่าวที่ว่า เย็นจิงหุยซิ่วต่อเหลน หมายถึงพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ยิ้มออกมาจากดวงตาที่จริงใจ นี่คือการยืนยันว่าเสน่ห์แห่งราชวงศ์ไทยยังคงตรึงใจชาวเอเชียเสมอมา พระองค์ทรงเป็นภาพลักษณ์ของความสง่างามที่บริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทย ที่ผสมผสานความอ่อนช้อยแบบดั้งเดิม เข้ากับความมั่นใจและความทันสมัยแบบสากลได้อย่างน่าทึ่ง สิ่งที่ทำให้เกิดกระแสความชื่นชมอย่างท่วมท้นในโลกโซเชียลมีเดียของจีน เหล่าชาวเน็ตต่างพากันยกย่อง ในพระสิริโฉมที่งดงาม การวางพระองค์ที่นอบน้อม แต่เปี่ยมด้วยพระบารมี และสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ ฉลองพระองค์ที่เรียบหรูและโก้มาก ในทุกวาระที่เสด็จ พระองค์ทรงมิได้เป็นเพียงคู่พระหทัยของพระมหากษัตริย์ไทย แต่ทรงทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรีด้านการวัฒนธรรม ที่ทรงนำความประทับใจในสุนทรียภาพและความเป็นไทยไปสู่สายตาของชาวจีนอย่างหมดหัวใจ นี่คือการทูตที่สำเร็จด้วยความรักและความเคารพอย่างแท้จริง สิ่งที่สร้างความประทับใจและตรึงใจชาวจีนไว้ได้ตั้งแต่แรกเห็น คือบุคลิกภาพที่โดดเด่นของพระองค์ เป็นความสง่างามที่มาพร้อมกับความอ่อนโยนอย่างแท้จริง ที่ชาวจีนยกย่องว่าสุภาพสง่างามและอ่อนโยน หรือเวินหวนเออหยาในวัฒนธรรมจีน การวางตัวที่แสดงถึงความเคารพในพิธีการ หรือหลี่อี้ และความนอบน้อมเป็นคุณสมบัติที่ได้รับการยกย่องสูงสุด พระราชินีสุทิดาทรงแสดงออก ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้อย่างสมบูรณ์แบบ พระพักตร์ที่ยิ้มแย้มสะพรวนอย่างจริงใจ และอบอุ่นของพระองค์ทำให้ประชาชนชาวจีนรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายถึงแม้จะทรงอยู่ในฐานะพระราชินีของประเทศท่าทีที่นอบน้อมในการมีปฏิสันถารกับผู้นำจีนหรือแม้แต่กับเจ้าหน้าที่ผู้ถวายการต้อนรับคือเสน่ห์ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ทำให้พระองค์ได้รับการขนานนามในโซเชียลมีเดียของจีนว่าราชินีแห่งรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่สื่อถึงความเมตตาและไมตรีจิตอย่างแท้จริง และสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นพิเศษคือการที่พระองค์ทรงสามารถรักษาความสง่างามสูงสุดไว้ได้ แม้จะต้องทรงฉลองพระองค์ในโทนสีที่แสดงถึงความอาลัย การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงอยู่ในช่วงของการไว้ทุกข์ถวายแด่สมเด็จพระพันปีหลวงดังนั้นจึงสังเกตได้ว่าฉลองพระองค์ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีเข้มเช่นสีดำสีกรมท่าหรือสีเทาเข้มนี่คือการแสดงออกซึ่งความเคารพอย่างสูงตามราชประเพณีของไทย แต่พระราชินีสุทิดาฉายพระสิริโฉมออกมาได้อย่างเหนือชั้นพระองค์ทรงเลือกใช้ผ้าไหมไทยชั้นเลิศที่มีผิวสัมผัสและลวดลายการทอที่ละเอียดอ่อนนำมาตัดเย็บในรูปแบบของชุดสากลที่เปี่ยมด้วยความโก้หรูความเรียบของสีถูกทดแทนด้วยความประณีต ของการตัดเย็บที่เนียบกริบทำให้ฉลองพระองค์โทนสีดำนั้นไม่ได้ดูเศร้าหมองแต่กลับขับเน้นให้พระองค์ดูสุขุมมีอำนาจและหรูหราอย่างมีสไตล์ การทรงเลือกเข็มกลัดเพชรหรือมุกที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่ามาประดับอย่างชาญฉลาดทำให้ฉลองพระองค์ทุกชุดดูมีมิติและยังคงไว้ซึ่งความเป็นราชินีผู้ทรงสิริโฉมอย่างสมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่ชาวจีนเรียกว่า ก้าวหยาเหวยพินสง่างามและมีรสนิยมอย่างยิ่งการแสดงออกถึงความอาลัยในรูปแบบที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศ และแฟชั่นชั้นสูงเช่นนี้ยิ่งทำให้ชาวจีนรู้สึกเคารพในพระจริยวัตรของพระองค์มากขึ้นเป็นทวีคูณ พวกเขาทึ่งในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมในการทรงนำเอาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมาผสมผสานกับความสง่างามแบบสากลได้อย่างลงตัวนี่คือการถ่ายทอดภาพลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยให้เป็นภาพที่อ่อนโยนแต่แข็งแกร่งในสายตาของนานาชาติได้อย่างหมดจด การที่พระองค์ทรงสามารถแสดงออกถึงความเป็นไทยที่อ่อนโยนขณะเดียวกันก็ทรงปรับให้เข้ากับบรรยากาศของการไว้ทุกข์และการทูตระดับสูงของจีนได้อย่างลงตัวทำให้ภาพลักษณ์ของพระองค์เป็นที่น่าจดจำและน่าเคารพสำหรับทุกคนที่ได้เห็น และที่เป็น Talk of the Town อย่างแท้จริง ทำให้พระราชินีสุทิดาทรงเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกออนไลน์ของจีนนั่นคือฉลองพระองค์ที่ทรงเลือกในทุกโอกาส นี่คือบทเรียนชั้นยอดของการทูตด้านแฟชั่น หรือที่จีนเรียกว่า ฟูจ้วงไหว้เจียว พระองค์ใช้เสื้อผ้าเป็นเครื่องมือในการสื่อสารได้อย่างชาญฉลาดที่สุด พระสไตล์การแต่งพระองค์นั้นโดดเด่น ด้วยการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความหรูหราแบบราชวงศ์กับความเรียบง่ายแบบโมเดิร์นทำให้ทุกชุดที่ทรงดูโก้หรูทันสมัย และทรงพลังอย่างยิ่ง การเลือกฉลองพระองค์ในโทนสีเข้มทั้งหมด เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนถึงการแสดงความอาลัย แต่ทรงเปลี่ยนความเรียบง่ายของสี ให้กลายเป็นความซับซ้อนของดีไซน์ พระองค์ทรงเลือกใช้ผ้าไหมไทย ที่มีลวดลายการทอที่ละเอียดอ่อนและประณีตนำมาตัดเย็บในรูปแบบของเสื้อคลุมยาว หรือชุดกระโปรงที่มีโครงสร้าง และรูปทรงที่เนียบกริบ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้ฉลองพระองค์ดูมีระดับ และเป็นสากล การเน้นไปที่การตัดเย็บที่เฉียบคม และการเลือกผ้าที่มีคุณภาพสูงทำให้ฉลองพระองค์ทุกชุดมีมูลค่าทางศิลปะ และแฟชั่นสูงมาก นี่คือความละเอียดอ่อนที่ชาวจีนชื่นชมอย่างยิ่งว่าทุกชุดดูแพงและมีความเป็นทางการอย่างพอดี ภาพที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์สีดำหรือสีเทาเข้ม ที่เน้นการตัดเย็บที่เรียบแต่หรูหราพร้อมกับการประดับเข็มกลัดเพชรหรือมุกอย่างเรียบง่าย แต่ทรงคุณค่าได้รับการยกย่องอย่างมากในเรื่องของ พินเหวยจี้เก้ารสนิยมที่สูงส่งมาก ชาวจีนต่างชื่นชมว่านี่คือการแต่งกายที่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ และความยิ่งใหญ่ของสถานที่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ความเรียบหรูที่ว่านี้ไม่ใช่ความเรียบแบบธรรมดา แต่เป็นความเรียบที่สะท้อนถึงความประณีตชั้นสูง ผ้าทุกผืน การตัดเย็บทุกตะเข็บล้วนสื่อถึงความพิถีพิถันที่ไม่มีที่ติ นี่คือการแสดงออกถึงความเคารพต่อประเทศเจ้าบ้าน และต่อพระราชพิธีในระดับสูงสุด หลายคนถึงกับกล่าวว่า 5 วันของทริปนี้ทุกฉลองพระองค์งดงามที่สุดทุกวัน แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของความสง่างามที่ไม่เคยบกพร่องเลยแม้แต่วันเดียว และนอกจากความประทับใจส่วนพระองค์แล้ว การเข้าเฝ้าต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ถือเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดอย่างแท้จริง ท่าทีของผู้นำจีนนั้นแสดงออกถึงความเคารพอย่างสูงยิ่ง ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการปฏิบัติอย่างให้เกียรติสูงสุดต่อพระราชินีสุทิดานั้น ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจน ทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวถ้อยคำที่เน้นย้ำถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และความผูกพันดุจพี่น้องระหว่างสองประเทศ เป็นการยกย่องที่ทรงพลังและจริงใจ ซึ่งสื่อถึงการยอมรับในบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในการเป็นรากฐานของความสัมพันธ์อันยาวนาน นอกจากนี้ชาวจีนยังประทับใจในพื้นเพความเป็นทหารของพระองค์ และกล่าวว่าพระสรีระขันแข็งแรง พระทัยเด็ดเดี่ยว ทรงมีวินัยและความตั้งใจสูง บางคนนิยามว่าแม้ยากแค่ไหนก็จะไม่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประเทศไทยเสียพระเกียรติ แม้แต่น้อย นี่คือการทูตที่ทั้งอ่อนโยนและทรงพลัง ทำให้คนไทยรู้สึกภาคภูมิใจอย่างที่สุด และทำให้ชาวจีนยิ่งรักและเคารพในความเป็นราชอาณาจักรไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนในครั้งนั้น เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งของการกระชับความร่วมมือยุคใหม่ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าอย่างชัดเจน นอกเหนือจากการประชุม และหารือกับผู้นำระดับสูงของจีน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คือการเสด็จไปเยือนสถานที่ที่เกี่ยวกับอนาคตของชาติ นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าประเทศไทยกำลังให้ความสำคัญกับการยกระดับประเทศให้ทันต่อโลกยุคใหม่ เราได้เห็นภาพที่งดงามของการเสด็จไปเยือนศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำของจีน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันด้านอวกาศ หรือศูนย์วิจัยหุ่นยนต์ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เป็นการส่งสัญญาณให้ชาวโลกรับรู้ถึงความตั้งใจจริงของไทย ในการร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับประเทศจีน พระราชินีสุทิดา ทรงฉายพระสิริโฉมเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสนพระทัยในการมีปฏิสันถารกับนักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรชาวจีนอย่างกระตือรือร้น การที่พระองค์ทรงแสดง ความสนใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมยิ่งทำให้ชาวจีนรู้สึกเคารพในพระปรีชาสามารถที่รอบด้านของพระองค์ พวกเขามองว่านี่คือราชินีที่มีวิสัยทัศน์ที่พร้อมจะนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสากล การที่พระองค์ทรงเลือกฉลองพระองค์ โทนสีเข้มที่เรียบหรูในระหว่างการเสด็จไปเยือนสถานที่ล้ำยุคเหล่านี้ ยิ่งขับเน้นให้เห็นถึงความสุขุม และความเป็นมืออาชีพในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ในฐานะสตรีผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย บทบาทของพระราชินีสุทิดาในการเข้าเฝ้า และมีปฏิสันถารกับนางเผิงลี่หยวนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนนั้น ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความรู้สึกของชาวจีน การพูดคุยระหว่างผู้นำสตรีทั้งสองประเทศ ไม่ใช่แค่การทักทายตามธรรมเนียม แต่คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่อ่อนโยน และเป็นกันเอง ทำให้มิติความสัมพันธ์ไทยจีน มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระดับรัฐบาล แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และมิตรภาพอันอบอุ่นในระดับบุคคล พระองค์ทรงเป็นเสมือนสะพานเชื่อมวัฒนธรรมและจิตใจ ที่ทำให้ชาวจีนรู้สึกใกล้ชิดกับราชอาณาจักรไทยมากขึ้น หลายคอมเมนต์กล่าวว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทย เพราะประทับใจราชินี แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงสร้างมูลค่าทางวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาล ทุกรายละเอียดในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ตั้งแต่การทรงเลือกฉลองพระองค์ ที่แสดงถึงความสง่างาม และความอาลัยพร้อมกัน ไปจนถึงพระอริยบทที่แสดงถึงความสนใจในเทคโนโลยี ล้วนสร้างความประทับใจที่ยั่งยืน ให้แก่ผู้ที่ได้เฝ้ารับเสด็จ และผู้ที่ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดในโลกออนไลน์ การเสด็จไปเยือนในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนทางการทูต แต่เป็นการประกาศวิสัยทัศน์ร่วมกันในด้านเทคโนโลยีและการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการสร้างประชาคมจีนไทย ที่มีอนาคตร่วมกันในอนาคตต่อไป เรามาดูกันที่มิติที่สำคัญที่สุดของการเสด็จครั้งนี้ นั่นคือการถวายพระเกียรติสูงสุดที่รัฐบาลจีนมอบให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวไว้นั้น เป็นเสมือนบทสรุปความรักและความเคารพที่จีนมีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ไทยมาอย่างยาวนาน และเป็นเครื่องยืนยันความสำคัญของประเทศไทย ในสายตาของประเทศมหาอำนาจแห่งนี้ ประธานาธิบดีจีนได้กล่าวต้อนรับการเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ และแสดงความปรารภอย่างแรงกล้า ในการร่วมกันสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน นี่คือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ ขึ้นสู่จุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ซึ่งได้รับความชื่นชม และสนับสนุนจากคนจีนอย่างล้นหลาม ผู้นำจีนยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการตัดสินพระทัยครั้งนี้ โดยกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเลือกจีนเป็นประเทศใหญ่แห่งแรกในการเสด็จพระราชดำเนินเยือน นี่คือสัญญาณที่ไม่ธรรมดาเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นและไมตรีจิตที่ไทยมอบให้เด็กจีนและยังเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนนับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ท่าทีเช่นนี้สะท้อนการให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์จีนไทยและมิตรภาพอันลึกซึ้งที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน ในคำกล่าวของผู้นำจีนยังมีการแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกล่าวว่าราชวงศ์ไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับจีนมาอย่างยาวนานและมีคุณูปการสำคัญต่อการส่งเสริมมิตรภาพระหว่างสองประเทศอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งจีนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนี้เป็นอย่างยิ่งการกล่าวถึงความอาลัยในที่สาธารณะเช่นนี้ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความรู้สึกของราชวงศ์ไทยและความผูกพันที่แท้จริงระหว่างสองประเทศนี่คือการทูตที่ไม่ได้วัดกันด้วยผลประโยชน์ทางวัตถุเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเคารพและความเข้าใจในประเพณีและวัฒนธรรมของกันและกันการกล่าวถึงวาระสำคัญในอนาคต ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวจีนฮือฮาและภาคภูมิใจ ประธานาธิบดีจีนระบุว่าปี 2025 จะเป็นวาระครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและจะเป็นปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทยตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาจีนและไทยได้ทำงานร่วมกันและสนับสนุนกันและกันเสมอมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภูมิทัศน์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงผันผวนเพียงใดทำให้ทั้งสองประเทศเป็นดั่งญาติที่ดีมิตรที่ดีและหุ้นส่วนที่ดีการถวายพระเกียรติครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงพิธีการแต่เป็นการประกาศเจตนารมณ์ต่อชาวโลกว่าจีนให้ความสำคัญกับไทยสูงสุด และผู้นำจีนประสงค์จะทำงานร่วมกับพระมหากษัตริย์ไทยณจุดเริ่มต้น ครั้งประวัติศาสตร์ใหม่นี้เพื่อร่วมกันเขียนบทใหม่ของมิตรภาพจีนไทยให้งดงามและยั่งยืนต่อไปอีก 50 ปีข้างหน้าและนี่คือประเด็นสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้การเสด็จครั้งนี้มีความสมบูรณ์ในแง่ของเกียรติยศและธรรมเนียมปฏิบัตินั่นคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเรียกในหลวงและพระราชินีของเราว่าอะไรกันแน่ นี่คือเรื่องที่ละเอียดอ่อนและทรงเกียรติอย่างยิ่ง ในมิติความสัมพันธ์จีนไทย หลายคนอาจเคยเข้าใจคลาดเคลื่อนจากคำว่าอ๋อง ที่เราได้ยินในหนังสือจีน ซึ่งในภาษาจีนกลางที่ถูกต้องนั้นออกเสียงว่าหวัง ซึ่งมีความหมายว่าคิง ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีน ธรรมเนียมการเรียกขานกษัตริย์ของประเทศอื่นๆนั้น มักจะมีการวางลำดับศักดิ์ที่ต่างจากจักรพรรดิของจีน หรือหวงตี้เสมอ นี่คือธรรมเนียมที่สืบทอดมานับพันปี แต่ในการทูตสมัยใหม่ การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราว่า เกอหวัง ซึ่งแปลว่ากษัตริย์แห่งประเทศ และเรียกพระราชินีสุทธิดาว่าหวังโห ที่แปลว่าราชินี นี่คือการบ่งชี้สถานะความเป็นกษัตริย์ และราชินีโดยสมบูรณ์ ตามหลักสากลที่รัฐบาลจีน ให้การรับรองการถวายพระเกียรติด้วยคำเรียกขานที่เหมาะสม ในบริบทการทูตสูงสุดเช่นนี้ เป็นการแสดงความเข้าใจและเคารพในเกียรติยศของราชอาณาจักรไทย อย่างไม่มีข้อสงสัย เรื่องนี้เป็นหลักการเดียวกันที่ไทยใช้ในการเรียกขาน เราเรียกพระมหากษัตริย์ไทยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในภาษาบาลีโบราณนั่นคือ ปรมาราชาธิราชา มีความหมายเทียบเท่ากับ King of King ในขณะที่เราเรียกกษัตริย์ของชาติอื่นๆว่า สมเด็จพระราชาธิบดี ดังนั้นการที่ผู้นำจีนเลือกใช้คำว่าเกอหวังและหวังหูในการต้อนรับ จึงเป็นความเข้าใจและเคารพในกฎเกณฑ์การทูตที่เหมาะสมที่สุด และเป็นการตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้ทั้งความเข้าใจในธรรมเนียม การเรียกขานทั้งการถวายพระเกียรติยศสูงสุดจากสีจิ้นผิง ทั้งการกล่าวถึงความผูกพันอันยาวนาน รวมถึงพระสิริโฉมที่สง่างาม ฉลองพระองค์ที่เรียบหรูและโก้มาก ของพระราชินีสุทธิดาด้วย ล้วนรวมกันเป็นภาพประทับใจที่ยั่งยืน นี่คือเหตุผลที่ชาวจีนยกย่อง และชื่นชมพระราชินีของเราอย่างท่วมท้น ทำให้การเสด็จครั้งนี้เป็นดั่งบทกวีแห่งมิตรภาพ ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ไทยจีนตลอดไป และพระราชินีสุทธิดา ท่านทรงเป็นเสมือนสะพานแห่งความสง่างาม ที่แข็งแรงที่สุดเชื่อมโยงสองแผ่นดิน ให้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป พระองค์คือราชินีในดวงใจของชาวจีนอย่างแท้จริง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ